บัลลังก์หมอยาเซียนบทที่ 25 ข้าจะต้องตายแล้วใช่ไหม จริงอย่างที่คิดฉู่หมิงชุ่ยเมื่อเห็นใบหน้าของไท่ซ่างหวงดูหนักหน่วงไป ฉู่หมิงชุ่ยเห็นดังนั้นเข้าใจได้ทันทีไท่ซ่างหวงเอ็นดูและโปรดปรานพระชายาฉู่ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงให้ Yuan Qing Ling มาดูแลในตำหนักแต่น่าเสียดาย Yuan Qing Ling เป็นคนงี่เง่าอหังการมักจะโอ้อวดแต่ไม่มีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆหมอหลวงที่เห็นสีหน้าที่ไม่ดีของพระองค์ก็รีบยกยาออกไป ไท่ซ่างหวงกล่าวด้วยน้ำเสียงดุดันยังไม่รีบยกยามาอีก ไม่ได้ยินที่พระชายาฉูบอกให้ต้องกินยาหรือไง ทุกคนถึงกับอึ้งทุกสายตาจับจ้องไปที่ Yuan Qing Ling โดยเฉพาะฉู่หมิงชุ่ยที่ใบหน้าเปลี่ยนไปนางไม่อยากเชื่อหูของตัวเองเมื่อครู่ Yuan Qing Ling ได้แต่ก้มหน้าที่จริงนางเองก็ไม่อยากจะยุ่งเท่าไหร่แต่ทว่าหากไท่ซ่างหวงไม่ยอมกินยาแล้วอาการดีขึ้นสิ่งนี้ก็ทำให้ผู้คนสงสัยแน่ สีหน้าของฮ่องเต้หมิงหยวนก็รู้สึกยินดีมีความสุขยังไม่รีบยกยามาอีก ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงช่วงเวลานี้ฮ่องเต้หมิงหยวนเองก็แลตามองดูบ้างเสียทีแถมเขายังมีความชื่นชมในตัวนางอยู่ไม่น้อย ไท่ซ่างหวงฮึบหนึ่งก็กินยาไปจนหมดเห็นได้ชัดเจนว่าพระองค์ไม่ชอบรสขมจริงๆพอกินยาเสร็จใบหน้าบูดเบี้ยวไทเฮารับนำผลไม้แช่อิ่มส่งให้พระองค์จึงรู้สึกดีขึ้นจากการกินยา ในตาที่ซับซ้อนของหอยู่เหวินเฮาแลมอง Yuan Qing Ling คราหนึ่งในสถานการณ์เช่นนี้ไม่ได้ทำให้เขาสบายใจได้เลยเพียงแต่ทำให้จิตใจเขาระส่ำระสายเสียมากกว่าไม่คาดว่าเสด็จปู่จะฟังคำนางหรือกระไม่แผนร้ายของนางจะสำเร็จแล้วอย่างนั้นหรือ ฮองเฮาแม้ว่าพระนางจะทรงยิ้มแต่ในรอยยิ้มนั้นเปี่ยมไปด้วยความกังวลดูเหมือนว่าการที่ฉู่หมิงช่วยพูดมาก็น่าคิดอยู่ ฮ่องเต้หมิงหยวนไม่ได้ปฏิบัติพระราชกิจและมาที่นี่เพื่อดูแลพระองค์โดยเฉพาะแม้ว่าอาการของไท่ซ่างหวงจดดีขึ้นมากแล้วแต่เขาก็ไม่วางใจอยู่ดีอย่างไรก็ตามเมื่อคืนหมอหลวงเองบอกว่าไท่ซ่างหวงจะมีชีวิตอยู่ต่ออีกไม่นาน แต่ตอนนี้ไท่ซ่างหวงเองที่ไม่ยินยอมให้พวกเขามาดูแลมีรับสั่งให้ฮ่องเต้หมิงหยวนและอ๋องชินลุ่ยเสร็จกลับไป ก่อนที่ฮ่องเต้หอยานหมิงจะเดินออกไปพูดกับ Yuan Qing Ling ตอนนี้ถือว่ามีคนเยอะเจ้าใช้โอกาสนี้ไปนอนก่อนเถอะ เพคะ Yuan Qing Ling ทำความเคารพพร้อมกับก้มหัวลงต่ำนางออกจากตำหนักด้านในเพื่อจะงีบนอนครู่หนึ่งฉางกงกงมาบอกกับนางว่าเราจัดที่พักให้กับเจ้าแล้วไปพักที่ตำหนักอุ่นตะวันตกและให้สาวรับใช้นำเสื้อผ้ามาให้นางเปลี่ยนรวมถึงยาภายนอกที่บรรเทาอาการปวดและเตรียมน้ำอุ่นให้กับนาง Yuan Qing Ling รู้สึกแปลกใจอยู่ไม่น้อยฉางกงกงกล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบเป็นพระประสงค์ของไท่ซ่างหวงเดี๋ยวแม่นมสี่จะนำยามาให้แม่นมสี่ดูแลไท่ซ่างหวงมาหลายปีและซื่อสัตย์ต่อนางไม่ปากมากพระชายาวางพระทัยเถอะ แม้ว่าท่าทางของฉางกงกงดูธรรมดาธรรมดาแต่ Yuan Qing Ling กลับมีความรู้สึกซาบซึ้งมาก เมื่อถึงตำหนักอุ่นตะวันตกแล้วเวลาผ่านไปไม่นานสาวรับใช้ในวังก็ยกน้ำอุ่นเข้ามาผู้ที่ตามมาด้วยเป็นแม่นมที่มีอายุราวๆ50 ปีนางได้สวมใส่เสื้อผ้ายาวสีเทาและกล้าวมวยผมมุมคิ้วและมุมปากมีการหย่อนย้อยมีความสง่าผ่าเผย แม่นมสี่ Yuan Qing Ling แสดงความเคารพตอนนี้คนของไท่ซ่างหวงเหมือนได้เป็นเจ้านายของนาง เจ้าออกไปเถอะแม่นมสี่สั่งให้สาวรับใช้ออกไปเจ้าค่ะทำความเคารพพร้อมกับก้มหัวลงต่ำแม่นมสี่ไม่ได้พูดอะไรมากเพียงบอกให้ Yuan Qing Ling ด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรข้าน้อยช่วยพระนางเปลี่ยนเสื้อผ้านางพลางเอ่ยและหยิบยาขวดหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อและวางลงเตียงไม้แกะจีนโบราณในสมัยนั้นแบบยกซุ้ม คนป่วยไม่ได้มีท่าทางวาจาอะไร Yuan Qing Ling ให้นางถอดเสื้อจนเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นไปนอนคว่ำอยู่บนเตียง นางได้ยินเสียงการถอนหายใจของแม่นมสี่อย่างเป็นกังวล มีเสียงจากการใช้กรรไกรแม่นมสี่กำลังตัดผ้าที่พันแผลนางออกแผลของร่างบางมันทั้งร้อนทั้งแสบไปหมดร่างบางร้องโอดครวญออกมาด้วยความเจ็บปวดมหาศาลนางกำมือแน่นอย่างทนไม่ได้ พระชายาหากทนความเจ็บปวดไม่ไหวให้กัดผ้าไว้นะเพคะเสียงของแม่นมสี่ปะปนไปด้วยความเวทนาอย่างเศร้าสลด Yuan Qing Ling กัดไปที่มือของตัวเองเจ็บมันเจ็บปวดมากจริงๆทั้งชีวิตนี้ของข้ายังไม่เคยได้รับอะไรที่มันเจ็บปวดราวกับใจจะขาดเช่นนี้มาก่อนเลย ความรู้สึกน้อยใจเสียใจทำให้น้ำตานางไหลออกมาบานประตูถูกปิดขึ้นเหมือนมีคนที่เดินมาด้วยท่าทีเร่งรีบ Yuan Qing Ling ผงะไปเมื่อนางได้ยินเสียงฝีเท้านี่ก็รู้ว่าเป็นใครนางเอาผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างท่อนบนที่เปลือยเปล่าอยู่แม่นมสี่จับมือของนางไว้พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆคนที่มาคืออ๋องชูอยากขยับตัวเพคะ เพราะเป็นอ๋องชูไงข้าถึงอยากปิดไว้หอยู่เหวินห้าวไม่รู้มาก่อนนะว่าแม่นมสี่อยู่ที่นี่ด้วยเขาเองรู้สึกอึดอัดอยากคุยกับนางให้รู้เรื่องแต่พอเห็นแม่นมสี่รักษาอาการบาดเจ็บให้นาง ทันใดนั้นความโกรธและความสงสัยของเขาก็จุกอยู่ที่คอ สัมผัสรูปร่างที่เต็มไปด้วยรอยแผลเต็มตัวแววตาของเขาดูหนักหน่วงขึ้นมา ในส่วนของหลังต้นขาสะโพกและส่วนที่ได้ใช้กรรไกรตัดผ้าออกล้วนมีแผลเวอะหวะอักเสบบวมแดง เดิมที Yuan Qing Ling ที่กั้นน้ำตาอยู่นั้นแต่เพราะเขามัวจับจ้องมองนางไปทั้งร่างกายเช่นนี้พลันนึกย้อนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองทำให้นางไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้อีกต่อไปนางร้องไห้ออกมาทันที น้ำตาหยดทีละหยดนางเจ็บปวดจนถึงขั้นต้องกัดฝ่ามือของตนเองไม่กล้าร้องเสียงดังแต่ฉันไม่สามารถควบคุมการกระตุกของไหล่ได้ ความโกรธของหอยู่เหวินเฮ่าไม่มีแล้วในตอนนี้เขาค่อยๆหายโกรธนางณขณะนี้เขาไม่ได้มีความคิดว่านางอยากอยู่ในจวนเจ้าหญิงแห่งนี้ แต่เมื่อนึกถึงสิ่งที่เธอพูดเมื่อวานด้วยความโกรธตอนที่อยู่ในตำหนักด้านข้างยังเหมือนการบีบบังคับให้อีกฝ่ายจนมุมเพราะเช่นนี้ทำให้เขาโกรธแค้นนางมาก ในตอนนั้นนางดูร้ายกาจและดุร้ายมากแต่พออามาในวันนี้นางกลับดูอ่อนแอและร้องไห้มันช่างดูแตกต่างเปลี่ยนไปมาก แม่นมสี่เมื่อได้ตัดแผลที่พันแผลออกจนหมดพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบกับอ๋องฉู่ข้าน้อยรับกวนพระองค์ช่วยนำผ้าชุบน้ำอุ่นให้หม่อมฉันหน่อยเพคะ หอยู่เหวินเฮ่าหันไปและเห็นว่ามีน้ำอุ่นอยู่เขานำผ้าลงไปชุบในน้ำอุ่นและบิดน้ำหมาดๆเช็ดสิเพคะแม่นมสี่กล่าวหอยู่เหวินเฮ่าไม่มีทีท่าว่าจะทำขมวดคิ้วเข้าหากันบาดแผลนั้นมันไม่ได้ยากลำบากเลยหากเขาอยากช่วยเช็ดแต่ที่ยากกว่านั้นคือเขาไม่อยากแตะต้องผู้หญิงคนนี้ แม่นมสี่ถอนหายใจเฮือกหนึ่งหยิบผ้ามาแทนใจคนเรามีความรู้สึกนะท่านอ๋อง หอยู่เหวินเฮ่าเป็นเด็กที่แม่นมสี่เลี้ยงดูมาเขาไม่กล้าเถียงอะไรใบหน้าของเขาดูซีดเซียวและร้อนแผ่วบนใบหน้า ผ้าค่อยๆเช็ดลงไปร่างนาง Yuan Qing Ling รู้สึกปวดแสบปวดร้อนตัวนางสั่นเทานางส่งเสียงร้องอึกอักอยู่ในลำคอเสียงนี้มันยิ่งกว่าคนที่ร้องไห้ออกมาช่างน่าสงสาร แผลเหล่านี้หลายวันมานี้พระนางทนพิษบาดแผลมาได้อย่างไรกันแม่นมสี่สงสารนางจับใจนางเงยหน้าไปมองที่หอยู่เหวินเฮ่าพระองค์ไม่อยากช่วยเช็ดบาดแผลนี้ช่วยเอายามาให้หน่อยคงได้นะเพคะ หอยู่เหวินเฮ่าเดินไปหยิบยามาโรยลงบนแผลขนาดใหญ่ของ Yuan Qing Ling เดิมทีเนื้อแผลยังชื้นแฉะอยู่พอโรยผงยาทำให้ดูแห้งไปมากแต่ทว่าวงแผลที่ถูกแต้มไขวงยาผงสีขาวก็ทำให้เห็นรอยด่างดวงหน้ากลางมากยิ่งขึ้น Yuan Qing Ling เริ่มมีอาการไอในตอนนั้นเองนางไอถี่ไอจนตัวนางโค้งงอน้ำตารินไหลออกมาด้วยท่ามกลางความตกใจนางเองก็ไม่ลืมที่จะนำผ้าขึ้นมาคลุมที่หน้าอกของตัวเองนางรู้สึกอายและน่าสมเพชตัวเอง อาเจียนออกมาเป็นเลือดเลือดเต็มปากพุ่งออกจากปาก เลือดสีแดงพุ่งลงไปในหมอนสีขาวเหมือนดอกโบตั๋นสีแดงที่เต็มไปด้วยเลือด สีหน้าของแม่นมสีเปลี่ยนไปดูเป็นห่วงนางมากนางเงยหน้าจ้องมองไปที่หอยู่เหวินเฮ่าเจ้า แม่นมสีน้ำท่วมปากเป็นเพราะนางรักและเอ็นดูอ๋องฉู่มากจึงไม่อยากแม้แต่ดูว่าตำหนิเขาเพียงแค่ส่ายหัวพระเจ้าเอ๋ยพระชายาทำสิ่งใดผิดใหญ่หลวงหรือกระไร เหตุใดจึงได้รับโทษหนักขนาดนี้ฉันจะตายแล้วใช่ไหม Yuan Qing Ling รู้ว่าเป็นเพราะน้ำจืดจินนางไม่รู้ว่าคือน้ำอะไรแต่ที่นางอาเจียนออกมาเป็นเลือดไหลครานี้สาเหตุต้องเกิดจากน้ำจืดจินนี้แน่ตอนที่แม่นมฉีและลู่หยาให้นางกินนางรู้สึกว่าน้ำจืดจีนั้นมีสารที่ทำมาจากยาพิษ นางดึงแขนเสื้อของหอยู่เหวินเฮ่าใบหน้าซีดเงยขึ้นเล็กน้อยมุมปากของนางแดงก่ำการที่ออกแรงเยอะขนาดนี้ทำให้นางรู้สึกเจ็บปวดจนถึงกับต้องกัดริมฝีปากตัวเองนางจ้องไปที่หอยู่เหวินเฮ่าแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความโกรธเคืองข้าขอร้องเจ้าหนึ่งเรื่องก่อนข้าจะตายเจ้าช่วยอย่ากับข้าข้ายอมตายก็ไม่อยากเป็นพระชายานี้อีกต่อไป บทที่ 26 ยาที่เขาให้ ความรู้สึกของหอยู่เหวินเฮ่าสั่นสะเทือนตกตะลึง นางกล่าวว่ายอมตายก็ไม่อยากเป็นพระชายาฉูงั้นหรอ น่าขันยิ่งนักตำแหน่งพระชายาฉูไม่ใช่สิ่งที่นางใช่เล มันยาคิดทำทุกวิถีทอทาง เพื่อเข้ามายืนในจุดนี้ เจ้าตื่นมาคุยกับข้าให้รู้เรื่อง หอยู่เหวินเฮ่าโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เขาจับเข้าไปที่หน้านางและใช้มือตบแก้มนาง แม่นมสี่เห็นดังนั้นจึงโมโหขึ้นมาทันที นางไปยืนขวางที่ตรงหน้าของ Yuan Qing Ling ทำไมพระองค์ถึงทำได้ลงคอ ท่านอ๋องทำไมพระองค์ถึงเปลี่ยนไปเป็นคนโหดร้ายได้ถึงเพียงนี้ หากไม่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา แม้ต่อให้เป็นเพียงคนแปลกหน้าก็มิควรทำเช่นนี้ ข้าหมดความอดทนกับพระองค์แล้วจริงๆ หอยู่เหวินเฮ่ามองไปที่ใบหน้าซีดขาวไร้เรี่ยวแรงของ Yuan Qing Ling ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าน้ำตาที่ยังไหลออกมาไม่หยุดดูดื้อรั้นและเย็นชา เขาไม่สามารถทนดูทิฐิและความดื้อรั้นของนางได้ต่อไป จึงหันกลับมาและออกไป หอยู่เหวินเฮ่าเดินออกไปนอกตำหนักยืนอยู่ใต้ต้นฉัตรจีน ชมใบไม้สีเหลืองหมุนพลิ้วตามสายลม หัวใจดวงนี้เป็นเหมือนดั่งสายลมพัดที่พัดผ่านไป ความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายออกมาได้ ท่านอ๋อง เสียงที่ดังจากด้านหลังเป็นเสียงเรียกของพระชายาฉีชูหมิงชุย หอยู่เหวินเฮ่ารีบเก็บอาการและอารมณ์ของตัวเอง หันกลับไปมองนาง นางยืนอยู่ที่ระเบียงกระโปรงลากไปข้างหลังน้ำเสียงสง่าเหมือนดั่งเทพธิดา ความงดงามของนางยากที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบได้ คู่รักที่มีใจให้กันตั้งแต่เด็กๆแต่ตอนนี้นางได้ไปเป็นภรรยาของคนอื่นไปแล้ว หัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวดมาก ฉู่หมิงช่วยสังเกตเห็นแววตาและท่าทางที่ดูเลื่อนลอย ทำให้นางรู้สึกอารมณ์ดีอยู่ไม่น้อย ถึงอย่างไรเขายังลืมนางไม่ได้ นางเลิกคิ้วขึ้นด้วยความสบายมองเขาด้วยความโล่งอก ตอนนี้อาการป่วยของไท่ซ่างหวงดีขึ้นแล้ว เสด็จพ่อก็มีท่าทีความคิดที่เปลี่ยนไปดีกับเจ้ามากขึ้น ข้าก็ยินดีกับเจ้าด้วย เขาไม่ได้พูดอะไร ผ่านไปไม่นานนางพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เจ้าสบายดีใช่ไหม หอยู่เหวินเฮ่ากวาดสายตามองไปที่นาง ก็สบายดีอยู่นี่ไงยังมีชีวิตอยู่ ดวงตาของฉู่หมิงช่วยมองไปที่เขาด้วยสายตาห่วงใย ขนตายกขึ้นกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เกรงว่าวันหนึ่งพวกเจ้าจะแย่งชิงตำแหน่งกันสงครามที่เกิดขึ้นไม่เจ้าก็เขาที่ต้องตาย หอยู่เหวินเฮ่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ค่อยๆส่ายหัว ไม่หรอกข้าไม่มีทางคิดอะไรแบบนั้นเจ้าอย่ากังวลไปเลยเมื่อก่อนเคยสัญญากับเจ้าไว้ข้าจะรักษาคำสัญญา ฉู่หมิงช่วยถอนหายใจอย่างแผ่วเบา มองไปที่ใบหน้าอันหล่อเหลาของเขา เจ้าก็รู้ในใจข้านั้นคือเจ้า เมื่อพูดเสร็จ ขนตาของนางกระพริบและน้ำตาก็ไหลออกมาเมื่อนางมั่นใจว่าอ๋องฉู่เห็นแล้ว จึงได้เดินจากไปเขายืนอย่างเฉยชาและไตร่ตรองไม่ใช่สายตาที่อ่อนโยนของฉู่หมิงช่วยเมื่อครู่ แต่เป็นสีหน้าอันเจ็บปวดหนักแน่นของ Yuan Qing Ling แม่นมสียกน้ำออกมาด้านนอนยืนอยู่ข้างหลังของเขากล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาท่านอ๋องเข้าไปด้านในเถอะมีเรื่องอะไรก็พูดคุยกันดีๆหอยู่เหวินเฮาตอบรับด้วยรอยยิ้มหันกลับและเดินเข้าไปด้านในที่จริงแล้วเขามีหลายเรื่องที่อยากถาม Yuan Qing Ling Yuan Qing Ling ยังคงนอนคว่ำอยู่บนเตียงเสื้อผ้าถูกห่อหุ้มบางๆบนหลังของนางแล้วปกคลุมด้วยผ้าห่มหน้านางหันไปด้านข้างหน้าซีดเพราะเสียเลือดมาก พอเห็นว่าหอยู่เหวินเฮาเข้ามานางหลับตาลงดวงตาที่อ่อนล้ามีรอยช้ำจางๆลดตาลงต่ำขนตางอนยาวร่างกายรู้สึกทรุดลงมากและมีอาการอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลา หอยู่เหวินเฮาเองก็สงบสติอารมณ์ลงมากลากเก้าอี้ไม้หนึ่งตัวนั่งลงตรงหน้านางเรามาคุยกันดีๆเถอะนะ Yuan Qing Ling ค่อยๆลืมตาขึ้นมาเงยหน้ามองเขาอย่าสงสัยอะไรกับสิ่งที่ข้าพูดสิ่งนั้นคือความจริงในเมื่อท่านอ๋องอยากให้ข้าอธิบายข้าก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมืออธิบายข้าไม่ใช่คนที่อดทนต่อความเจ็บปวดทางจิตใจและร่างกายจะรู้สึกมีความสุขต้องถูกทุบตีลงโทษก่อนถึงจะยอมให้ความร่วมมือ เท้าเรียวยาวของหอยู่เหวินเฮาวางลงข้างเตียงเขาโน้มตัวลงเล็กน้อยใบหน้าของเขายังคงเย็นชาไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเขาเองอยากขจัด Yuan Qing Ling ให้ไปพ้นจากกายและใจเช่นกัน แต่คำพูดของหยวนของหลิงกลับทำให้ความรู้สึกรังเกียจนางของเขาลดลงบ้างโดยไม่ต้องสงสัย เจ้าให้ยาอะไรกับเสด็จปู่ยาฉุกเฉินยาที่ใช้รักษาภาวะหัวใจวายขาดเลือดหายใจลำบาก Yuan Qing Ling กล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยอยากคุยด้วย ใครให้ยานี้แก่เจ้าไม่มีใครให้มันเป็นยาของข้าเองหอยู่เหวินเฮาจ้องมองนางด้วยสายตาเย็นชาเห็นได้ชัดเจ้าไม่ยอมบอกความจริงกับข้าสินะ เป็นเพราะเจ้าไม่ยอมเชื่อข้าต่างหากถึงได้คิดว่าข้าโกหก หอยู่เหวินเฮาไม่มีทางเชื่อเรื่องนี้แน่นอนนางจะมียาแบบนี้ได้อย่างไร แต่ทว่าหากมีปรมาจารย์ให้ยาวิเศษนี้แก่นางจริงแล้วให้นางเก็บเป็นความลับก็ไม่แปลก เขาถามต่อแล้วเจ้าให้ยาพิษอะไรกับข้า ทำไมข้าถึงได้ลืมความทรงจำบางอย่างไป ร่างกายขยับไม่ได้สิ่งนั้นไม่ใช่ยาพิษแต่เป็นยาชาใช้ในการผ่าตัดคล้ายๆกับน้ำจืดจินที่ใช้ หอยู่เหวินเฮากล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นน้ำจืดจินคือยาพิษ Yuan Qing Ling จ้องไปที่เขาฉะนั้นยาที่เจ้าให้ข้าดื่มคือยาพิษ หอยู่เหวินเฮาไม่พูดอะไรเหมือนเป็นการยอมรับ Yuan Qing Ling พลางพูดขึ้นช่างมันเถอะยาพิษก็ดียาวิเศษก็ดีตอนนี้ข้าไม่สนแล้วคงเป็นชะตากรรมหากอยากได้นักก็เอาไปแต่ว่าหากวันนี้เจ้าไม่เอาชีวิตข้าขอท่านอ๋องอย่ารังแกข้าอีกเลยอย่างน้อยในระยะเวลาที่ข้ารักษาเสด็จพ่อของท่านโปรดท่านอ๋องเห็นใจข้าด้วยเถอะเรื่องราวที่ผ่านมารอให้ออกจากวังแล้วข้าจะอธิบายให้ท่านฟัง หอยู่เหวินเฮ่ากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา หากเสด็จปู่เป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียว ข้านี่แหละจะลงโทษที่เจ้า Yuan Qing Ling ตอบโต้กลับ หากว่าไท่ซ่างหวงอาการดีขึ้นละ ความดีความงามนี้ท่านจะยกให้ข้าหรือไม่หอยู่เหวินเฮ่าทำตาหยียศหยามโน้มตัวลงและมองไปที่นางส่งสายตาเย็นชากลับมาให้ ใช่ข้าแยกแยะบุญคุณและความแค้นได้ เขายืนขึ้นทันทีดึงเก้าอี้ไว้ด้านหลังทิ้งยาเม็ดหนึ่งไว้บนโต๊ะเรียกแม่นมสีมาป้อนเจ้าแล้วกัน เมื่อกล่าวเสร็จเขาก็เดินออกไป Yuan Qing Ling รู้สึกแปลกใจและสงสัยกับคำตอบของเขา บุญคุณและความแค้น ของเขาหรอ บุญคุณนางไม่รู้แต่ความแค้นนางเองก็รู้ดีคงเป็นเจ้าของร่างเดิม Yuan Qing Ling ทำอะไรให้เขา เขาถึงได้แค้นขนาดนั้นคงไม่ปล่อยให้ Yuan Qing Ling อยู่อย่างสงบสุข นางอ่อนเพลียอย่างมากหลับลงไปอย่างไม่รู้สึกตัว ก็ไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหนแล้ว พอตื่นขึ้นก็เห็นแม่นมสีนั่งอยู่ขอบเตียง เมื่อพอว่านางตื่นขึ้นแม่นมสียื่นมือไปแตะที่หน้าผาของนาง พร้อมกับพูดว่าไม่มีไข้แล้ว Yuan Qing Ling เองก็รู้สึกว่าตัวเองอาการดีขึ้น กล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขอบคุณแม่นมสีที่เคยดูแลข้า มิบังอาจเพคะ แม่นมสีพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆลุกขึ้นไปเทน้ำให้นางหนึ่งแก้ว และได้หยิบยาที่หอยู่เหวินเฮ่าทิ้งเอาไว้มา กินยาเพคะ คือยาอะไร Yuan Qing Ling แบมือเอายามาดูมองไปที่เม็ดยาสีแดงเหมือนกับมอลทรีเซอร์ฮอช็อกโกแลต ยาเม็ดจือจิน ยาเม็ดจือจิน คืออายาอะไร ดื่มน้ำจือจินไปแล้วยังไม่พอยังต้องมากินยาเม็ดจือจินอีก แม่นมสีกล่าว สามารถรักษาภาวะเลือดออกและสร้างกล้ามเนื้อในร่างกาย ทำให้อาการดีขึ้นยาเม็ดนี้กษัตริย์หนึ่งพระองค์จะมียานี้เพียงเม็ดเดียวเท่านั้น หากเป็นการป่วยที่สาหัสสามารถรักษาให้หายได้ วิเศษขนาดนี้เลยหรอ ใช้ส่วนผสมอะไรกัน Yuan Qing Ling สนใจและอยากรู้เกี่ยวกับยาตัวนี้มาก ดังนั้นดังยื่นมือไปรับยานั้นมาดมไปทีหนึ่ง กลิ่นของโสมซานชีแรงมากใช้โสมซานชีผสมหรอ ไม่ทราบเช่นกันรู้แต่เพียงว่าเป็นยาที่หายากมาก ท่านอ๋อง แม่นมสีมองไปที่นาง ท่านอ๋องเคยถูกลูกธนูยิงเกือบถึงชีวิต ท่านเองก็ไม่ใช้ยาเม็ดนี้ Yuan Qing Ling มีความรู้สึกสับสนและสงสัย หากยานี้สำคัญขนาดนี้ทำไมเขาถึงให้ข้าหรือว่าเขาเชื่อแล้วว่าข้าสามารถรักษาไท่ซ่างหวงได้